กราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนโหลดเกม ไม่ใช่ เราจะมาสอนลง mod ใส่เกม Stick War Legacy นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เรากดเข้ามาใน YouTube นะครับ ไม่ใช่ดาวน์โหลดแบบ mod นั้นนะอันนี้ผิดนะครับ อันนี้ เป็นดาวน์โหลดเฉยๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะย้อนกลับก่อนว่ามันต้องทำยังไง อย่างแรกครับ ให้เราเข้ามาใน คลิปอันนี้นะ นี่ คลิปอันนี้ แจกโปรเกม Stick War Legacy ล่าสุด mod นะครับ แล้วก็กดเข้าไปในลิงก์ใต้คลิปของเขาโอเค ลิงก์ใต้ลิงก์ของเขานะครับ นี่มันก็จะเจอ ให้เรากดดาวน์โหลดเข้าไปนะครับ นี่ พอกดดาวน์โหลดมันจะขึ้นอย่างนี้ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็กดละเอียดนะครับ รายละเอียดแหละ มันก็จะดาวน์โหลดนะครับ ถ้าใครที่มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ คุณก็สามารถโหลดแล้วมาติดตั้งแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ แต่ผมไม่โหลดแล้วกันว่าผมมีนะครับ แล้วความพิเศษของมันเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนะครับ ความพิเศษของมันเนี่ยให้เรากดเข้ามาในเกมนะครับ กดเข้ามาในเกมก่อนตอนนี้ขอดูก่อนว่ามันมีเสียงไหม นี่มันก็จะมีรูป FM อยู่ครับ มันคือการโปรนั่นเองครับ คุณจะสามารถโปรได้นะ โอเค รู้ไหมว่าทำไมไม่มีเสียงนะ โอเค ผมปิดเสียงไว้อยู่นะ ก็จะมีการโปรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวกันโปรด้วยนะครับ อันแรกนะ เดี๋ยวแป๊บอันแรกจะเป็น player นะ player คือเรานั่นแหละครับ player คือเรานะครับ กดเข้ามานะครับ มันก็จะมีให้เลือกหลากหลาย นะอันแรกคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันที่สองอาจจะตีทีเดียวดอกเดียวตายเลยนะครับ ส่วนนี้เนี่ย มันก็ เราก็จะมีเงินเยอะแยะเนี่ยผมติ๊กถูกเขาเอาติ๊กถูกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ครับให้ติ๊กถูกเนี่ยมันจะไม่หมดเลยนะ ถ้าเรากดตัวนี้นะครับ เราจะสามารถเพิ่มคนได้เยอะๆมากครับขอไปอาจจะมีเสียงกวน ส่วนนี้เนี่ย ก็คือ สร้างทหารมาเร็วๆนะครับ ส่วนนี้คือตีรัวๆนะครับแต่ถ้าคุณเป็นเล่นอย่างเงี้ยมันจะไม่ตีเร็วๆนะ ต้องให้เพื่อนคุณไปตีนะเอาหาใครก็ได้ อยากตีอ่ะ หาใครก็ได้ครับ ที่อยากจะตีอ่ะ มัน damage จะรัวนะครับท่านผู้ชมดูคอยดูนะ ของเราไม่ค่อยรัวนะครับดูดิ รอก่อน นี่ครับมันโคตรรัวเลยโอ้โห แล้วมีความพิเศษอย่าง ง่ายขนาดนั้นนะครับ ซึ่งอันต่อไปคือไม่ใช่ player นะครับมันคือ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมแต่อันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นฝั่งบอสนั่นเองนะครับ เราสามารถทำอะไรกับบอสกับลูกกระจอกฝั่งนี้ได้นะฝั่งที่เราต้องไปต่อสู้นะครับ แล้วความพิเศษของมันก็มีอีกนะครับที่เรานั้นกดเข้ามาใน รูป อันนี้แหละครับกดมาในรูปเพชรเลยนะครับ พอกดเข้ามาเสร็จรอนะครับนี่ มันไม่ได้เป็นความพิเศษนะครับอันนี้ผมซื้อเฉยๆแล้วท่านผู้ชมดูเงินข้างบนคุณครับ เงินไม่ใช่เงินหรอกครับมันคือเพชร โอ้โหท่านผู้ชมนับไปได้เลยใช่ไหม แต่ที่ผมรับง่ายเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะรู้ว่าเป็น1 ล้านไหมไม่ใช่1 ล้านนะ ไม่รู้100,000,000หรือเปล่าไม่รู้ น่าจะใช่นะ100,000,000เดี๋ยว100,000,000มันมีในโลกเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน1,000 ล้านหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าเราซื้อเนี่ยมันจะขึ้น999หมดใช่ไหมแต่เนี่ยมันไม่ขึ้นนะ เพราะอะไรก็ไม่รู้ ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าการรีวิวนะครับก็ได้จบไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครอยากให้ผมรีวิวเนี่ย เดี๋ยวแป๊บ ท่านผู้ชม แต่ให้ท่านผู้ชมนั้นมีปัญหาเกิดขึ้นนะให้ท่านผู้ชมมากดอันนี้นะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนั้นโจมตีนะครับ นี่เลือดมันจะลดอย่างเยอะครับ ไม่ต้องสนใจว่าคุณจะแพ้ครับนี่ มันก็จะเป็นสนุกขนาดนี้เลยนะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครที่ยากเนี่ยลงมอดยากหรือว่าทำอะไรยากๆเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่ามันต้องทำยังไงโอเค สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะบ๊ายบาย